เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ FC ทุกท่าน ที่ ให้เกียรติ เข้ามารับชมทักทายพูดคุยกันนะครับหลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาขายหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายหลายเหรียญ ก็กำลังเดินทางเข้ามาและถ้า เหรียญเหล่านั้นมาถึงแล้ว ครูโด่งจะนำข้อมูลดีๆเหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุยกัน ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้เมื่อปีที่แล้วเป็นกระแส มากๆอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันเพราะว่ามีการประกาศรับซื้อสูงถึงตั้งแต่ 10,000 บาทจนถึง 30,000 บาท เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูว่าปัจจุบันนี้มีการซื้อขายกันเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่เป็นเหรียญสลึง เนี่ยทองแดง เหรียญสลึงทองแดงนะครับ ใครมีเหรียญสลึงทองแดง แบบนี้ตรวจสอบตามที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งรับซื้อ 1,000 บาทเนี่ยได้แน่นอน และถ้าเกิดมีหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ติดต่อมาที่ดูข้อมูลนะครับ โด่ง SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้ นี่ครับผมสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้นหรือ ใครมีเหรียญแล้วบางทีก็ยังงงๆอยู่ว่าหาคำตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะเหรียญนี้มันมี ราคาไหมเหรียญนี้มันเป็นเหรียญผิดปกติประเภทไหนครูโด่งก็ยินดีนะครับเพียงแต่ว่าครูโด่งต้องขออนุญาตนิดนึงอย่างที่บอกนะครับครูโด่งทำงานประจำอยู่ครูโด่งก็ทำงานเกี่ยวกับสแตมป์การขึ้นรูปนี่แหละลักษณะใกล้เคียงกับของเหรียญกระสาบนี่แหละครับกระบวนการผลิตก็ใกล้เคียงกัน แต่ อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวถ้าเกิดครูโด่งตอบช้าไปบ้างก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับบางทีเราก็อ่านเนาะโอ้โหพอเราอ่านเสร็จปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะ ครูโด่งอันนี้ซื้อไหมถ้าซื้อให้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้บางทีเป็นเหรียญปกติเราก็ไม่ได้ตอบแต่อ่านนะครับพยายามอ่านทุกข้อความ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคำถามไหนที่ครูโด่งตอบช้าไปบ้างก็อย่าโกรธเคืองกันเนาะ เดี๋ยวมาถึงเหรียญแรกเหรียญแรกนะครับที่ครูโด่งบอกว่าเป็นเหรียญสลึงที่เป็น เนี่ยสีทองแดงเนี่ยเหรียญนี้ไม่ใช่ผลิตจากทองแดงนะครับเป็นไส้เหล็กชุบทองแดงชุบก็เหมือนกับชุบสีแหละ เป็นสีทองแดงนะครับออกมาเป็นแบบนี้นี่ครับผม สำหรับเหรียญนี้ ครูโด่งบอกได้เลยมีการค้นพบค้นเจอแล้วนะครับเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง เน้นย้ำนะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงตอนนี้ใครเป็น FC จะเห็นว่าครูโด่งเนี่ยถ้าเป็นทองเหลืองครูโด่งมีทั้งพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงที่เป็นทองแดงที่เป็นทองเหลืองนะครับประธานโทษทีที่เป็นทองเหลืองเนี่ยใครเป็น FC ของครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งมีแล้วนะครับแต่เหรียญที่เป็น ออกสีทองแดง แบบนี้ ที่เป็นสีทองแดงนะครับ ครูโด่งยังไม่มีและถ้าเกิดใครมีพระเศียรตรงที่เป็นทองแดงพศไหนก็ได้ 1,000 บาทเนี่ยได้แน่นอน 1,000 บาทได้แน่นอนนะครับครูโด่งการันตีไว้ราคา 1,000 บาท นี่ครับผมถ้าเกิดมีก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเคไหม ทีนี้มา ถึงเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่อย่างที่บอกตั้งแต่เกริ่นตั้งแต่ต้นๆนะครับว่าเหรียญนี้ก็เป็นกระแสเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปี 2568 เนี่ยก็เป็นกระแสอยู่แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการประกาศรับซื้อกันอยู่สำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ2 บาทโดยเฉพาะเหรียญ2 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นปีพุทธศักราช 2556 เหรียญปีพุทธศักราช 2556 นะครับจะออกมาเป็นสีทองเหลืองแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะอันนี้จะผลิตมาจากอลูมิเนียมบลอนด์ ก็ออกมาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แหละโดยเฉพาะปี 56 57รู้สึกมีปี59ด้วยมั้ง3ปีพศมีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นสีเงิน เหรียญที่เป็นสีเงินนะครับโดยปกติแล้วเหรียญปี 2556 จะเป็นสีทองเหลืองใช่ไหมแต่มีการค้นพบค้นเจอที่เป็นสีเงินเหรียญแบบนี้มีการประกาศรับซื้อของร้านใหญ่ๆระดับประเทศสูงถึง 30,000 บาท ต่อ1เหรียญแต่ 30,000 บาทต่อ1เหรียญครูโด่งมองว่าน่าจะเป็นเหรียญ UNC ด้วยแหละ ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญที่เป็นปี 2500 เนี่ย556ที่เป็นสีเงินครูโด่งก็เชื่อว่าก็ตั้งแต่ 10,000 บาทยัน 30,000 บาทนั่นแหละอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ก็เล่นกันหลักหมื่นบาทเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญผลิตผิดบล็อก เป็นเหรียญผลิตผิดบล็อกนะครับก็คือมีการผลิตผิดเนื้อก็ได้แล้วแต่ก็คือมี แบงค์ดิบเหรียญดิบเหรียญตัวเปล่าของสีเงินหลุดเข้ามาปั๊ม เนี่ยหลุดเข้ามาปั๊มในเนี้ย ในปี 2556 ก็เลยเอามาเป็นเหรียญปี 2556 ที่เป็นสีเงินรู้สึกว่าจะหายากกว่าเหรียญที่เป็นปี 2559 ด้วย ก็ลองดูนะเหรียญสีเงินเยอะๆพลิกมาดูด้านหลังนะครับเกิดปะเหมาะเคาะดีโชคดีมีเงินใช้ปี 2556 ที่เป็นสีเงิน อาจจะทำให้คุณมีเงินใช้ได้แบบสบายๆเลย เนาะก็ลองดูนะครับคลิปนี้ EP นี้อ้ออย่าลืมนะครับใครมีเหรียญ ทองแดงเยอะๆพลิกมาดูด้านหลังจับเหรียญแบบนี้นะครับพลิกมาดูถ้าเป็นพระเศียรตรง 1,000 บาทครูโด่งการันตี ราคาเอาไว้ ลองดูนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์หรือถ้าเกิดใครมีแล้วเจอ ยังไม่อยากขายครูโด่งก็ไม่ว่ากันหรือถ้าใครสามารถหาเหรียญแบบที่ครูโด่งบอกแล้วไปขายได้ราคาสูงกว่าเราก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ครูโด่งนำข้อมูลที่ครูโด่งมีมาแบ่งปันมาบอกมากล่าวให้กับคนที่อยากรู้ ได้ศึกษา คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ